สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทดลองสร้างเกมกันนะคะ เป็นเกมตามจับผีเสื้อนะคะ ในนี้ก็จะมีหน้าแรกนะคะเป็นหน้าเมนูนะคะ เราก็จะมาสร้างปุ่มนะคะ ซึ่งมีอยู่ 3 ปุ่มด้วยกันก็คือปุ่มเล่นเกม ปุ่มกติกาแล้วก็ปุ่มผู้จัดทำนะคะ เมื่อคลิกที่ปุ่มเล่นเกมนะคะ ก็ยังจะไปที่หน้าเล่นเกมนะคะ แล้วก็เมื่อคลิกที่ปุ่ม Home นะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าแรกค่ะ เมื่อคลิกที่ปุ่มกติกานะคะ ก็จะไปยังหน้ากติกาค่ะ เมื่อคลิกที่ปุ่ม Home นะคะ ก็จะกลับมาหน้าหลักนะคะ เมื่อคลิกที่ปุ่มผู้จัดทำนะคะ ก็จะลิงก์ไปยังผู้จัดทำค่ะ เมื่อคลิกที่ปุ่ม Home นะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าหลัก ทีนี้ในคลิปนี้นะคะ เราจะเป็นการสร้างตัวเกมก่อน แล้วแพ็กเกจเป็น .exe นะคะ เพื่อที่จะเล่นที่เครื่องไหนก็ได้นะคะ โดยไม่มีโปรแกรมก็สามารถเล่นได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ เริ่มจากการทำหน้าเกมก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะไปทำการนะคะ สร้าง backdrop ขึ้นมาก่อนนะคะ ซึ่งในเกมนี้จะใช้ทั้งหมด 6 backdrop นะคะ นั่นก็คือ backdrop ของหน้าแรก หน้าเล่นเกม หน้าชนะ หน้าจบเกม หน้ากติกา แล้วก็หน้าผู้จัดทำนะคะ คลิกที่ backdrop นะคะ ตอนนี้เราจะมาทำการสร้างแต่ละหน้ากันนะคะ เราจะสร้างหน้าแรกกันนะคะ จากนั้นนะคะก็ไปเอาตัวอักษรนะคะมาพิมพ์นะคะ เป็นหน้าแรกนะคะ เปลี่ยนสีก่อนนะคะ เวลาจะแก้ไขนะคะ เราก็ลากออกเลยค่ะ หน้าแรกนะคะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น BG นะคะ หน้าแรกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการ duplicate ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็น ชนะแล้ว เสร็จแล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ลูกศรนะคะ เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนสีค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ทำการ duplicate อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นหน้าต่อไปนะคะเดี๋ยวหน้าที่2นี้ลืมเปลี่ยนนะคะ ใช้ เป็นชื่อว่า BG ชนะ หน้าที่3นะคะทำการเปลี่ยนนะคะ เป็น Game Over นะคะ เปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นหน้าจบเกมค่ะ ไปนะคะเป็นหน้ากติกาค่ะ เปลี่ยนสีนะคะ ถ้าพื้นหลังสีอ่อนนะคะ ตัวหนังสือก็ควรที่จะเป็นสีเข้มค่ะ เพื่อที่จะได้มองเห็นชัดเจนนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นกติกานะคะทำการ duplicate อีกค่ะ เป็นหน้านะคะ ผู้จัดทำนะคะ เปลี่ยนสีพื้นหน่อยค่ะใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้จะเปลี่ยนสีเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เห็นชัดๆนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆ แล้วก็เห็นความแตกต่างนั่นเองนะคะ เปลี่ยนนะคะเป็นผู้จัดทำค่ะ หน้านี้นะคะก็เปลี่ยนเป็นหน้าเล่นเกมค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็จะสร้างหน้าเล่นเกมที่หน้านี้นะคะ เรียบร้อยนะคะในขั้นตอนของการสร้างพื้นหลังนะคะ หรือว่า backdrop นะคะ ต่อไปนะคะเราจะกลับมาที่โค้ดกันค่ะ ตอนนี้เราจะใช้ตัวละครนะคะ ให้เลือกตัวละครมา 1 ตัวค่ะ ตอนนี้เราจะเอาเจ้าแมวเหมียวทิ้งไปก่อนนะคะ แล้วก็เลือกตัวละครมา 1 ตัวนะคะ จะเอาอะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้เดี๋ยวจะเอาเป็นปูก็แล้วกันนะคะ เราจะมาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ โดย step แรกนะคะ เราจะทำให้เจ้าปูเนี่ยขยับได้นะคะ ขยับในที่นี้นะคะ เกมนี้เราจะใช้ปุ่มลูกศรบนล่างซ้ายขวาบนแป้นพิมพ์นะคะ เป็นตัวขยับค่ะ โดยเมื่อเราคลิกที่แป้นลูกศรขวานะคะปูเราก็จะขยับไปทางขวาแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแกน x นะคะ ถ้าขยับไปทางขวานี้แกน x ก็จะเป็นบวกค่ะ ถ้าขยับไปทางซ้ายนี่นะคะ แกน x ก็จะติดลบค่ะ ถ้าเราใช้ลูกศรชี้ขึ้นบนนะคะ ก็จะขยับขึ้นบนแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของ y นะคะ ค่า y ถ้าขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ ค่า y ก็จะเป็นบวกค่ะ แต่ถ้าเรากดลูกศรลงล่างนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่า y ก็จะติดลบนะคะ ไปที่กลุ่มคำสั่ง event ค่ะนำ when key press มาวางนะคะ เมื่อคลิกที่ปุ่มลูกศร right arrow นะคะ ก็คือปุ่มลูกศรไปทางขวานะคะ เราจะไปทำการไปที่กลุ่มบอก motion นะคะ แล้วก็ไปที่ change นะคะ change ค่า x ไปทีละ 10 ค่ะ เมื่อกดปุ่มลูกศรขวา ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไปทีละ 10 เดี๋ยวจะลองกดดูนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คุณครูกำลังกดปุ่มลูกศรขวานะคะ ต่อไปนะคะเราก็ทำการ duplicate มาเลยค่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนค่าตำแหน่ง x นะคะ เมื่อ left arrow เนี่ยโดนคลิกนะคะ เราก็จะเปลี่ยนค่า x ไป โดยเปลี่ยนมาทางซ้ายนี่ค่า x จะเป็นการติดลบนะคะ ทดสอบดูค่ะ ตอนนี้คุณครูจะคลิกที่ปุ่มลูกศรไปทางซ้ายนะคะ ปูก็จะขยับมาทางซ้ายโดยเปลี่ยนค่า x ทีละ -10 ค่ะ ต่อไปนะคะทำการ duplicate มาอีกค่ะ เราจะให้เป็นลูกศรขึ้นบนนะคะ เมื่อคลิกที่ up arrow นะคะ เราจะให้เปลี่ยนค่า ถ้าขึ้นบนลงล่างแบบนี้นะคะ เป็นค่าของ y ค่ะ ต้องเป็นการ change y นะคะ ไปทีละ 10 ค่ะ ตอนนี้คุณครูจะคลิกที่ปุ่มลูกศรขึ้นนะคะ ปูก็จะทำงานได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าคลิกที่ปุ่มลูกศรลงนะคะ ปูก็ยังไม่ทำงานเพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนคำสั่งให้เจ้าปูนั่นเอง ทำการ duplicate อีกค่ะ เพื่อที่จะ เขียนโปรแกรมนะคะให้ down arrow นะคะ ก็คือเคลื่อนที่ลงนะคะ ปูเคลื่อนที่ลงแบบนี้ตำแหน่ง y ต้องเป็นติดลบค่ะ ลองดูนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูคลิกที่ปุ่มลูกศร ขึ้นบนค่ะ ลูกศรลงล่างนะคะ ลูกศรไปทางซ้ายนะคะ ลูกศรไปทางขวาค่ะ ตอนนี้เจ้าปูของเรานะคะ ก็ เคลื่อนที่ด้วยการคลิกปุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งให้เจ้าปูเนี่ย เมื่อคลิกที่ปุ่มธงเขียวปุ๊บให้เจ้าปูมาอยู่ที่ตำแหน่งปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือมาอยู่ด้านล่างกลางจอล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไปที่กลุ่มบอก Event ค่ะ นำ when green flag click มาวางนะคะ เมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะ ให้ปูนะคะ go to xy คือมาอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็ไปที่ motion ค่ะ go to xy นะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบดูนะคะ เมื่อคลิกที่ธงเขียวปุ๊บ ปูก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะคะ พร้อมกับสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้แล้วค่ะ step ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มตัวละครขึ้นมาอีกหนึ่งตัวละครค่ะ อาจจะเป็นพวกหินนะคะ หรือว่า อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นตัวกีดขวางนะคะ ในที่นี้จะเพิ่มเป็นตัวละครไข่ขึ้นมานะคะ ไปที่ Choose a Sprite ค่ะ จากนั้นนะคะสามารถที่จะพิมพ์ เป็น E double G ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้ตัวละครไข่ออกมาค่ะ เราจะทำการ สร้างนะคะให้ตัวละครไข่เนี่ยเลื่อนนะคะจากบนลงล่างแบบนี้นะคะ ให้ตกลงมานะคะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราจะ ใช้นะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่ง y ค่ะ แบบนี้นะคะ y แต่ว่าเมื่อคลิกตรงเขียวปุ๊บเนี่ยให้ไข่มาอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ไปที่ Event ค่ะ เลือกเมื่อธงเขียวถูกคลิกขึ้นมานะคะ เมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะ จะให้ไข่อยู่ตำแหน่งนี้ค่ะ ก็ไปที่ motion นะคะ แล้วก็ go to xy ค่ะ มาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะให้ไข่เนี่ยตกลงมานะคะ การที่ไข่จะตกลงมาเนี่ย เราต้องให้เขาทำแบบ วนซ้ำนะคะ วนซ้ำตลอดนะคะ คือไปที่ Control ค่ะ แล้วก็เลือกทำซ้ำตลอดนะคะ โดยใช้ forever ค่ะ ให้ทำอะไรนะคะทำซ้ำตลอดก็คือจะให้ เช้งค่า y ค่ะ ก็คือ ลดตำแหน่ง y ลงนะคะ ก็ไปที่ motion นะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งเช้ง y นะคะ จะให้เลื่อนลงข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นจากบนลงล่างนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งติดลบค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นค่า-10นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ ไข่ก็จะ ตกลงมานะคะ สู่ด้านล่างนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะเขียนโปรแกรมต่อค่ะว่าเมื่อค่า y เนี่ยตำแหน่งไข่มาอยู่ประมาณบริเวณด้านล่างจอแล้วเนี่ย เมื่อสัมผัสบริเวณด้านล่างจอแล้วเนี่ย เราจะให้ไปปรากฏตัวอยู่ที่มุมด้านบนนะคะ ตำแหน่งนี้ก็ประมาณเอาเป็น-160นะคะ เมื่ออยู่ที่ตำแหน่ง 160 ก็คือ ประมาณนี้นะคะ เมื่อน้อยกว่า 160 ก็คือมันตกลงไปแล้วเนี่ย เราจะให้ไข่มาปรากฏตัวที่ ตำแหน่งด้านบนนะคะ เราจะใช้ตำแหน่งที่ประมาณบวก 160 นะคะ เราก็จะเขียนโปรแกรมโดยไปใช้การตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ ถ้าแล้วนะคะ ก็คือไปที่กลุ่มบอก Control ค่ะ ใช้คำสั่ง if then นะคะ มาวางต่อเลยนะคะเราก็จะไปใช้ operator นะคะ เราใช้น้อยกว่านะคะ ถ้าตำแหน่งของไข่เนี่ยตำแหน่งของไข่ก็คือไปที่ motion นะคะ ก็คือy นะคะ ถ้าตำแหน่ง y position เนี่ย ถ้าตำแหน่ง y มันน้อยกว่าลบ160นะคะ เราจะให้เขามาปรากฏตัวอยู่ที่ตำแหน่ง y เท่ากับ 160 ค่ะ ก็คือให้มาอยู่ด้านบนนะคะ เราก็ไปตั้งค่านะคะ ไปที่ set y ค่ะ set y to นะคะ ก็คือให้ไปตำแหน่งไหน 160 ค่ะ ก็คือจะให้ไปอยู่ที่ 160 นั่นเอง เห็นไหมคะว่าพอไข่เนี่ย ตกลงมาถึงตำแหน่งที่น้อยกว่า 160 ก็คือตรงนี้แล้วเขาก็จะไปปรากฏตัวนะคะ ไปตั้งค่า y ให้เป็นที่ตำแหน่ง 160 นะคะ แล้วก็ทำซ้ำตลอดโดยใช้คำสั่ง forever ค่ะ ไข่ก็จะทำการตกลงไปแบบนี้นะคะ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่านะคะ ตัวไข่ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเฉพาะค่า y ใช่ไหมคะ ก็คือจะตกจากบนลงล่าง ทีนี้เราอยากให้ไข่ของเราเนี่ยสุ่มค่ะ สุ่มคืออาจจะตกที่บริเวณ นี้ก็ได้ นี้ก็ได้ นี้ก็ได้นะคะ ก็คือตำแหน่งไหนก็ได้ ในที่นี้การเปลี่ยนแปลงค่านี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงค่า x นั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะให้ไข่เนี่ยสุ่มตำแหน่งค่า x นะคะ เป็นตำแหน่งที่ random นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเซตค่า x ค่ะ เซตค่า x ให้เป็นตำแหน่งไหนนะคะ pick random position ค่ะอยู่ใน operator นะคะ มาใส่ลงไปนะคะ ทีนี้จะให้สุ่มจากตำแหน่งไหนไปตำแหน่งไหนนะคะตำแหน่งของ x นะคะ ซ้ายสุดนะคะ มาดูสังเกตก็จะอยู่ที่ 240 ลบ 240 ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ต้องการให้ไข่เนี่ยหายไปนะคะ เราจะใช้ที่ตำแหน่งประมาณลบ 220 นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นตำแหน่งที่ประมาณ 220 ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็ใส่เป็นตำแหน่งลบ 220 กับ to นะคะ ถึงตำแหน่งที่ 220 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูนะคะ เห็นไหมคะ ไข่ก็จะทำการสุ่มตำแหน่งค่า x นะคะ ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตำแหน่งที่ลบ 220 ค่ะ กับตำแหน่งที่ 220 ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยากได้ไข่เพิ่มขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะทำการ duplicate มาเลยค่ะ คลิกเมาส์ขวาที่ตัวละครรูปไข่ค่ะ แล้วก็ duplicate มานะคะ ก็จะเป็นการ Copy โค้ดมาด้วย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ อันนี้ใช้คำว่าไข่1นะคะ ส่วนใบที่ 2 ใช้ชื่อว่าไข่2นะคะ ส่วนตัวละครปูเราจะเขียนคำว่าปูค่ะ ทีนี้ในไข่ที่ใบที่2นะคะ เราจะเปลี่ยนขนาดให้เล็กลงค่ะ อาจจะเอาสัก 70 นะคะ ที่ไข่ใบที่2เนี่ย เราจะให้นะคะ ปรากฏบริเวณนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนค่า go to xy ค่ะ เป็น go to xy ตำแหน่งใหม่นะคะ จากนั้นนะคะก็เอาคำสั่งเดิมมาต่อเลยค่ะเราจะสังเกตเห็นว่าไข่เนี่ยเขาจะเลื่อนจากบนลงล่างเร็วมากใช่ไหมคะ เราจะให้เขาเคลื่อนที่ช้ากว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ เราก็จะไปใช้คำสั่ง wait ค่ะ อยู่ที่ control นะคะ เปลี่ยนตำแหน่ง y นะคะ เอา 0.2 ค่ะ ส่วนอันแรกนะคะก็เร็วไปนะคะ เราก็เอา wait มาใส่อีกค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 0.1 นะคะ ให้ไล่เลี่ยกันนะคะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ลองทดสอบโปรแกรมดูค่ะ ตอนนี้นะคะ ไข่ของเราก็จะมี 2 ใบนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่จากบนลงล่าง แล้วก็ส่วนตำแหน่ง x นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่สุ่มนะคะ แล้วก็ปูของเราก็จะเคลื่อนที่ได้แล้วนะคะ step ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มตัวละครขึ้นมาอีก1ตัวค่ะ คือตัวละครผีเสื้อนะคะ โดยที่เราจะเขียนโปรแกรมนะคะให้เมื่อผีเสื้อกับปูสัมผัสกันเนี่ยจะให้เพิ่มคะแนนขึ้นไปนะคะ ครั้งละ 20 คะแนนค่ะ แล้วก็จะมีตัวแปรเพิ่มขึ้นมา 2 ตัวค่ะ คือในที่นี้ก็จะเป็นตัวแปรคะแนนกับตัวแปรเวลานะคะ เราจะทำการเพิ่มตัวละครขึ้นมาก่อนค่ะ ไปที่ชุด sprite นะคะ แล้วก็เลือกตัวละครที่ต้องการได้เลย ในที่นี้จะใช้ Butterfly 1นะคะ เดี๋ยวเราจะลดขนาดตัว Butterfly ลงสักหน่อยนะคะ ให้เหลือสัก70 ก็ได้นะคะ ตัวละครปูนะคะ เราก็จะลดลงสักหน่อยค่ะ เอาสัก 70 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมันจะเต็มจอเกินไปค่ะ เปลี่ยนชื่อตัวละครเป็นผีเสื้อนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มเขียนคำสั่งให้กับผีเสื้อกันค่ะ เราจะเพิ่มตัวแปรก่อนนะคะไปที่ variable นะคะ เสร็จแล้วไป make a variable นะคะ สร้างตัวแปรที่ชื่อว่าคะแนนค่ะ แล้วก็สร้างตัวแปรอีกหนึ่งตัวชื่อว่าเวลานะคะ แล้วก็จัดตำแหน่งให้สวยงามค่ะ คะแนนกับเวลาเนี้ยตัวแปรไหนถ้าเราไม่อยากให้แสดงเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าตัวแปรไหนที่เราอยากให้โชว์ด้วยนะคะเราก็คลิกที่เครื่องหมายถูกให้มีปรากฏข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะ เราจะให้ผีเสื้อมาอยู่ยังตำแหน่งนี้ก่อนนะคะ ก็ไปที่ Event ค่ะ When Green Flag Click นะคะ เมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะ ให้ไปที่ go to xy ค่ะ ให้อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ จากนั้นเราจะให้ทำอะไรวนซ้ำตลอดนะคะ ก็คือไปที่คำสั่ง control ค่ะ ใช้คำสั่ง forever นะคะ ในการทำซ้ำตลอดมาใส่ก่อนค่ะ เราจะให้เจ้าผีเสื้อเนี่ยไปที่ตำแหน่งสุ่มค่ะ ก็คือไปยังตำแหน่งนะคะ go to นะคะ go to random position ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะคะ ตอนนี้เจ้าผีเสื้อของเราก็จะวนซ้ำไปทั้งหน้าจอแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาทำการตรวจสอบเงื่อนไขค่ะว่าถ้าปูเนี่ยสัมผัสกับผีเสื้อนะคะ อาจจะให้คะแนนนะคะ เช้งคะแนนเพิ่มขึ้นทีละ 20 นะคะ แล้วก็จะไปที่ Control ค่ะ เลือกคำสั่ง if then มาวางนะคะ ถ้าผีเสื้อสัมผัสกับปูนะคะ จะให้เปลี่ยนคะแนน เราก็จะไปที่กลุ่มคำสั่ง sensing นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง touching นะคะ ถ้าสัมผัสกับปูนะคะ ให้เช้งคะแนนนะคะ ไป variable นะคะ เป็น change คะแนนขึ้นทีละ 20 นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ ตอนนี้เราใส่คำสั่ง go to ผิดที่นะคะ ต้องเอา go to มาไว้ตรงข้างล่าง change นะคะ เอาใหม่นะคะเมื่อสัมผัสกับปูแล้วนะคะ จะเปลี่ยนค่าคะแนนไป 20 คะแนนแล้วก็จะไปยังตำแหน่งที่สุ่มนะคะ สุ่มตำแหน่งเดี๋ยวลองดูนะคะลอง stop แล้วก็ start ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปูเนี่ยไปสัมผัสกับเจ้าผีเสื้อนะคะ สัมผัสปุ๊บคะแนนเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็เจ้าผีเสื้อก็จะส่งไปที่ตำแหน่งใด ๆ ในหน้าจอนะคะ มาจากคำสั่ง random position ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองนำปูไปสัมผัสกับผีเสื้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ สัมผัสเสร็จปุ๊บคะแนนเพิ่มนะคะ ตำแหน่งผีเสื้อส่งไปที่ตำแหน่งอื่นทันทีค่ะ ไปปุ๊บสัมผัสปุ๊บเพิ่มคะแนนแล้วก็สุ่มนะคะ สัมผัสปุ๊บเพิ่มคะแนนแล้วก็สุ่มนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเขียนโปรแกรมให้เมื่อสัมผัส ไข่กับปูเนี่ยเมื่อไข่สัมผัสกับปูแล้วเนี่ยคะแนนจะลดลงทีละ10นะคะเราก็จะไปที่เขียนที่ไข่1ก่อนค่ะแล้วก็จะไปใช้คำสั่ง if then เหมือนเดิมค่ะเอามาต่อเลยนะคะต่อให้อยู่ข้างใน forever ค่ะ จากนั้นไปที่คำสั่ง sensing ค่ะแล้วก็ touching มาวางเลยนะคะ เมื่อสัมผัสกับ ปูนะคะเมื่อไข่สัมผัสกับปูแล้วเนี่ยให้เช้งคะแนนนะคะ เช้งคะแนนก็คือให้คะแนนติดลบนะคะลบทีละ10คะแนนนั่นเองค่ะเมื่อลบเสร็จแล้วนะคะก็ต้องไปอยู่ที่ตำแหน่งอื่นด้วยทันทีนะคะไม่งั้นถ้าเกิดว่าอยู่แต่ตำแหน่งเดิมเนี่ยคะแนนก็จะติดลบไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เราก็จะไปที่คำสั่ง go to ค่ะไป motion แล้วก็ go to random position นะคะ ลองทดสอบโปรแกรมดูค่ะตอนนี้นะคะคะแนน 1,740 เราจะลองไปสัมผัสที่ ไข่1นะคะ ลบแล้วนะคะไข่1เนี่ยจะใหญ่นะคะเป็นฟองใหญ่นะคะลบแล้วนะคะโอเคแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะเอาคำสั่งเนี้ยไปใส่ไข่2ด้วยนะคะเพราะตอนนี้เรามีไข่2ฟองนะคะตอนนี้สัมผัสที่ไข่1เนี่ยจากคะแนนลดแต่สัมผัสที่ไข่2คะแนนยังไม่ลดเพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนโปรแกรมนะคะแล้วก็ลากเข้าไปเลยค่ะ ลากไปไว้ตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะเราจะทำการ ปรับนะคะโดยให้เวลาของเราเนี่ยลดลงมาจนถึง0นะคะก็จะไปที่วนซ้ำตลอดค่ะ forever นะคะจากนั้นนะคะก็จะไปที่ variable นะคะเอาเช้งคะแนนนะคะเป็นเช้งเวลานะคะให้เปลี่ยนทีละ -1ค่ะทดสอบการทำงานดูนะคะ ก็จะเห็นว่าเวลาของเราเนี่ย ลดลงแล้วทีละ -1ค่ะแต่ว่าเป็นการลดที่เร็วมากค่ะเพราะว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทำงานเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาหน่วงเวลาโดยใช้คำสั่งนะคะ wait นะคะอยู่ใน control ค่ะ เช้งเวลา -1แล้วก็รอเป็น1วินาทีนะคะลองทดสอบดูใหม่ค่ะ จะเห็นว่าเวลาของเราลดลงทีละ 1 วินาทีนะคะ ลดลงช้าๆแล้วนะคะ เมื่อเราทดสอบต่อไปเราจะเห็นว่าเวลาไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะบอกว่าถ้าเกิดเวลาเท่ากับ0เนี่ยเราจะให้ game over ไปเลยนะคะ เราจะมาทำการตรวจสอบเงื่อนไขกันนะคะ เราก็ไปที่ if then นะคะ ไปที่ operator ค่ะ ถ้าเวลาของเรานะคะ เท่ากับ0นะคะเอาใช้เท่ากับนะคะ ไปที่ variable ค่ะ เอาตัวแปรเวลามาใส่นะคะ ถ้าเวลาเท่ากับ0นะคะ ให้ทำอะไรนะคะ เราก็จะให้ game over ค่ะ เราก็จะให้ say ว่าพูดว่าภารกิจล้มเหลวนะคะ เสร็จแล้วก็จะให้ switch backdrop ไปที่ BG จบเกมค่ะ พอไป BG จบเกมแล้วนะคะ แล้วก็ต้องหยุดการทำงานทุกอย่างค่ะไปที่ Control แล้วก็ Stop on นะคะ เราต้องเปลี่ยนค่าตรงนี้นะคะเป็น0นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ Start ใหม่ค่ะ Stop เราลองเล่นเกมดูนะคะโอเคแล้วนะคะ ตอนนี้พอเวลาเท่ากับ0ปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นการหยุดการทำงานของทุกอย่าง แล้วก็จะมา switch backdrop มาอยู่ที่ game over นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาใส่เงื่อนไขให้กับเกมของเรานะคะ ในกรณีที่คะแนนเท่ากับ 100 คะแนนขึ้นไปเนี่ย ก็จะไปที่หน้าชนะนะคะ ก็คือชนะเกมนั่นเอง เราจะใช้การตรวจสอบเงื่อนไขเหมือนกับการตรวจสอบเวลาค่ะเราก็ duplicate มาเลยนะคะ ไปที่ operator นะคะ เราจะใช้การทดสอบเงื่อนไขมากกว่าค่ะ ถ้าตัวแปรนะคะ ถ้าตัวแปรคะแนนมากกว่า 99 นะคะ ก็หมายถึงว่าถ้าคะแนนเนี่ยมากกว่า 99 คือตั้งแต่ 100 ขึ้นไปนะคะ จะให้ทำอะไรนั่นเอง ถ้าเราใช้การตรวจสอบเงื่อนไขว่าถ้าคะแนนเท่ากับ 100 เนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราให้ตัวปูเนี่ยสัมผัสกับผีเสื้อคะแนนเพิ่ม 20 ใช่ไหมคะส่วนสัมผัสไข่เนี่ยจะคะแนนลดครั้งละ 10 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคะแนนตรงนี้อาจจะเป็น 100 110 120 130 ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้การตรวจสอบเงื่อนไขว่าถ้ามากกว่า 99 ก็คือค่าตั้งแต่ 100 ขึ้นไปนั่นเองนะคะ เราจะให้ทำอะไรนะคะ เราจะให้เซว่าภารกิจสำเร็จนะคะ จากนั้นก็รอ 2 วินาทีค่ะ แล้วก็ไป switch backdrop ไปที่หน้านะคะ เดี๋ยว stop ก่อนนะคะ ไปที่หน้าชนะนะคะ แล้วก็ stop on ค่ะ เดี๋ยวเราลองทดสอบโปรแกรมดูค่ะ เราจะลองเล่นให้ชนะดูนะคะ ต้องเล่นให้ได้ 100 คะแนนนะคะ 50 แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ switch backdrop ก่อนนะคะ switch backdrop ก่อนแล้วค่อย C นะคะ แล้วค่อย stop on แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ทำสำเร็จทั้ง 2 กรณีแล้วนะคะ ทั้งชนะแล้วแล้วก็ จบเกมนะคะ หรือว่า game over ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราได้สร้างเกมในการจับผีเสื้อนะคะ เราได้ทำปูให้ขยับได้ด้วยปุ่มลูกศรบนล่างซ้ายขวานะคะ แล้วก็ทำในส่วนของคะแนนนะคะ แล้วก็ทำในส่วนของเวลานะคะ ให้เวลาลดลงนะคะ ตรวจสอบการจับเวลาในกรณีที่ game over นะคะ ก็คือเวลาเท่ากับ 0 เกมจะ over แล้วก็ถ้าคะแนนเท่ากับ 100 นะคะ จะเป็นการชนะนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ เราจะไป ปรับแก้กันใน EP ถัดไปนะคะ ซึ่งจะเป็น EP ของการสร้าง เมนูของเกมนะคะ แล้วก็ปรับการซ่อนการแสดงวัตถุต่างๆนะคะ ในเกมของเรา ค่ะ แล้วเจอกันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ